ปลา จานที่พอเนี่ย ลงจานที่
กะกลางสุดแล้วก็กลางหลบกลางบริสุทธิ์กลางครึ่งเดียวคือกลางสังประมาณจะ20 เมตร
10 นาทีเดี๋ยววันเนี่ย
ประมาณนั้นแหละบ่ถึง
มาถึง10 นาทีอีก
ประมาณ
ปลา จานที่พอเนี่ย ลงจานที่
กะกลางสุดแล้วก็กลางหลบกลางบริสุทธิ์กลางครึ่งเดียวคือกลางสังประมาณจะ20 เมตร
10 นาทีเดี๋ยววันเนี่ย
ประมาณนั้นแหละบ่ถึง
มาถึง10 นาทีอีก
ประมาณ5 นาที
โอ้
กะกลางไปกลางหลบเนาะ กลางไปกับกูหลบเลย
ดักตาข่าย5 นาทีครับ กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9ดักตาข่าย9นะ9 ตัว5 นาที มันแมนบ่ครับวะ มันแมนตัวเนาะ
แม่นตัวกลางไปกับกลางหลบเอากลางไปกับกูหลบเลย
มองจะ เงาเท่าไหร่พอเนี่ย
เว้ยยาวมันก็ยาวเป็น100 เมตรพู้นแล้วแต่ว่ากลางหน่อยเดียวกลางประมาณจัก20
จริง
เมตรเอง
เขาเรียกว่ากลางแล้วก็ฟ้าเอาขึ้น
พอแต่กะพอตั้งแต่ยังไปได้ประมาณ20 เมตรก็เอาหลบเลย
อย่ามันติดไหล
อย่ามันติดหลายแต่มันติดหลายแล้วมันปลาดิมันเหงาไว เดี๋ยวมันมาแต่เอาลงใส่แพไว้อีดอกมันเอาลงใส่แพไว้พอน้ำมันก็สิปล่อยลงคลองเลยบัดนี้ คลองละแพละ 2-3 ถุงถุงละ 100
กำลังกินเนาะ5 นาทีกระเป๋า9 ตัว
กลางตะข่ายประมาณ20 เมตร
กลางไปละกลางหลบ
กลางไปแล้ว
กลางไปเรื่อย
ถึงประมาณ20 เมตรก็เอาหลบเลย บ่ได้แช่
ยานมันติดไหล
อย่ามันติดหลาย ไม่ได้แช่
กลัวมันติดเยอะนะครับ
กลัวมันติดเยอะ
กลางแป๊บเดียวนะครับได้ปลา
กลางไปประมาณ20 เมตรก็เอาหลบกลับเลย
เอาขึ้นมาลงปุ๊บหาที่ขึ้นเลย น่ะ ทำจะกินปลาเนาะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าปลานี้เป็นปลาปล่อยปลาเลี้ยงไว้ในคลองเนาะ
ปลาเลี้ยงปลาปล่อยปลาปล่อยธรรมชาติ
ไม่ได้ไปปลาหาในบ่อธรรมชาติที่ไหนนะเป็นปลาที่ ผมเลี้ยงไว้เองนะครับที่คลอง
ปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยธรรมชาติให้กินเป็นปลากินพืชกินอะไรไป
เอาตากแดดน้ำเนาะแล้วก็ต้มซดน้ำมันเอา
พ่อ
ตัวเหินละ
อาทิตย์โต ปลา โอเค
<laughs>